ใช่
จนมาถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังตลาดนี้ก็ยังอยู่
ใช่ ใช่
หลายพันปีเลยนะ
ใช่ ก็ขายของตามยุคสมัย เขาจัด ร้านยังไม่เสร็จเลย มันคล้ายๆตลาดวัด
เฮ้ย ดูดิน้องสวมมงกุฎอ่ะ
ใจช่วยจ้ารางวัลนะคะ
<laughs> โอ้ ดูปลา
ไข่
ไข่ <laughs> ปลามีไข่ ปลาสลิด
อายุอะไรเนี่ย
อืม
อายุอะไรเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อีอะไรเนี่ย มาโปมาโป มา
ก็คล้ายๆกับอัมพวา เห็นไหม ดูบะ ดู รถลูกดูลูก
บ้านเมืองผีก็ไม่ตรงเลยนะเนี่ย ไม่เต่าด้วย
ใช่ไหม
ฮะมันต้องมีอันนั้นแน่เลยที่หนูเป่าอ่ะ
ระวังรถระวังรถ
แอบดูอ่ะ
ดูอะไร
460
อืม กล่องใหญ่ กล่องใหญ่ใหญ่
นั่นไงร้านของเล่นสมัยแบบที่เขาทำแบบมันให้เด็กเล่น
รถลูกรถรถ
แบบสีสันแซ่บ
พาไปดูสิ เออ โว้ อลังการ
เอาอะไรจ๊ะ
มาลูกมาพี่แพร
มาดิเนี่ยมาแล้วมายก
พี่เขาจัดร้านอยู่มาลูกมา จัดร้านก่อนมาเดี๋ยวพี่เขาจัดร้านอยู่
แม่หนูอยากดู
ค่อยไปดูสำเพ็ง ค่อยไปดูสำเพ็งโอ้โห แพ้ เอาไหม
กินได้ค่ะ
3 ไม้ 50
ซื้อเป็นของฝากทางบ้านกันได้เลยค่ะ
ใหญ่มาก
ลองชิมได้นะ
มีน้ำยำด้วย
หมูแท้ๆกันเลย
ไม่กล่องสุ่ม
หมายถึงแม่เหมือนกันนั่นแหละค่ะ
ไม่ใช่ อันนี้ลูกชิ้น ซื้อไว้กินตอนเย็น
แม่เหมือนกันนั่นแหละค่ะแม่เหมือนกัน
โอเค เดี๋ยวไปขอตังค์พ่อ สุดแล้วเหรอ สุดแล้วเหรอให้แม่หมุนเห็นข้อมูลกลับมาแล้ว
ไม่ได้หนูห้ามปล่อย
เอาสุดแล้วเหรอพ่อ สุดแล้วเหรอ เดี๋ยวขอตังค์150หน่อยดิ ซื้อลูกชิ้นอ่ะ
กินนี่
มาแม่ซื้อแล้ว แม่สั่งแล้วแม่สั่งแล้ว
ฮะ
แม่สั่งแล้วขอ150แล้วไปกินด้วยถือไปกินด้วย
จะนั่งกินไหม
ก็ถือไปกินด้วยตอนเย็นอีก
ไม่ใช่จะกินข้าว
เออกินก็กินแต่ขอตังค์150เขาไม่รับโอน มีไหม เขาไม่รับโอน อ้าวไป แพ้ แพ้ กลับเหรอ
ไม้ไทยโบราณค่ะ4-50 ปีกว่าที่ลูกนะคะ
หาของ พี่เหมียว เหมียวเดี๋ยวเดินตามไปนู่นเด้อ ได้แล้วตอนนี้ที่กินกินหยังกันบ่นี่ในร้านเนี่ยนะ
ไม่ค่อยหิวอ่ะเพราะว่ากินนมเมื่อวัน
อืม ถามเขานู่นน่ะคนจะกิน
นู่นไงน้ำสะพาน
คุณสาธิตนู่น ฮะ อะไรเนี่ยเขาจะดูของเล่นละเด็กอะ ดูไปก่อน อืม อืมทำสวย เป็ดน่ากิน <laughs> แต่กินไม่ได้ <chuckles>
ไปดูร้านนั้นน่ะ
อืมก็เดินไปสิ โอ้ยมันก็กว้างนะเหมียว นึกว่ามีแค่นั้นเนี่ย
ก็ไม่มีแล้วอ่ะ
มันก็กว้าง
มันจะมีริมน้ำเนี่ย เนี่ยที่มันขึ้นไปบนสะพาน มันก็ไม่มีอะไรหรอก
เป็นแม่น้ำท่าจีนเหรอ
เดินไปไม่หมด
ร้านที่เธอไอ้ที่เขานั่งนั่งกันเยอะๆเป็นกาแฟใช่ไหมไม่ใช่ของ
ก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยว
เหรอ
ร้านหลังนั้นเนี่ย
ดูก่อนได้ค่ะพี่ถามได้นะคะ
ร้านแรกที่
หลบสิแพ้หลบ
พี่ดูก่อนได้นะคะพี่งานผ้าฝ้ายดูก่อนได้นะคะ
หืม อะไร
ดูก่อนได้ค่ะพี่มาดูก่อนได้นะคะผ้าโพกหัวผืนละ100เดียวค่ะงานผ้าฝ้ายนะคะ
อะไร ดูอะไรก็ดูสิ ดูอะไร
เองดูก่อนได้ลองได้นะมีกระจกให้ดูดูก่อนได้
ดู อะไรดูอะไร หืม ดูอะไร
ดูก่อนได้พี่เป็นงานผ้าฝ้ายนะคะปักมือทั้งหมดเลย ลองได้นะ อยากลองไหม
ดูไม่รู้ดูอะไรงง ไหนมีอะไร กี่บาทอ่ะ
129 บาทค่ะพี่เป็นงานปักมือโคเซ่
ไม่ต้องเอาหรอก
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตาแดงแมงดา